แล้วนะทุกคนเรามีเงินแค่นี้ครับดูสิสิบายได้นะนี่ถ้าได้สิบพันประมาณห้าสิบบาทนะทุกคนเนาะดีพ่อไปน่นองมาทุกคนวันนี้พอกับซองอันนู้ที่สิ้นเคยวันนี้เอาสิบพันทุกคนมามาปลาทุกคนเนาะมาซื้อไปอน้อง ว่าภาษีใดจะได้ทุกคนไม่เข้าเบรกติดตามเขาส่งไปเนาะมาทำการซ่อมคนเป็นนั่งยืนรถไปทุกคนเนาะไปเบิ่งอะไรเหาเนาะทุกคนเบิ่งอะไรนี่กับบรรยากาศยามแรงทุกคนประมาณสองโมงสามโมงขาเจ้ากำลังปั๊มน้ำเอาเนาะน้ำมันจริง ไปเบิ่งนกันทุกคนเนาะมาดูกันนะครับทุกคนป่าใหญ่เลยดูสิครับอืม,อมกลัวไงน,นะทุกคนน,ะน,นั่นวะัวนี่เนาะมันป่านนินเนาะทุกคน ป่าวเพนี่น,นี่อยู่ที่เมืองเมืองทุกคนเจ้าข้องเพิ่นกับตึกเอานี่อันนั้นได้ลงมายุดุมบึงนะทุกคนเนาะยุดึงมาเลื่อมตาแดดซองลงมา ดูสิครับทุกคนนี่วันนี้เราพาทุกคนมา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 ,มา,มาดูวิธีการเอาปลานะนู่ที่นองมาซ่าน <c oughs> นี่นะเพื่อาเบ็ดตึกเอาทุกคนเรื่องไงปลาคนไล่เลยนี่เห็นนะแบบเดียววันนี้เทามาซื้อเนาะมาิได้ยทันได้เนาะมา ดูสิครับปลาเยอะแยะเลยเราก็มีกันประมาณเท่าน,นี้นะทุกคนอันนี้มันเงินลาวนะอันนี้มันเงินลาวจะเอเงินเลย <c oughs> โอ้ดูสิครับบรรยากาศยำแรงโคตรเฟี้ยวเลย ใช้เงินลงมาอยู่ลุมพี่ล้อมึงมันเลี้ยมโอ้ยมันลื่นอืมติบบดใบไหนนะนี่เท่าไดรสิบพัน <laughs> ประมาณห้าสิบบาทนะทุกคนเนาะมันจะขึ้นกล่องอนนี่ทุกคนเนาะคนน,ะคนี้นี่นะทุกคนเรามีเงินแค่นี้ครับดูสิ <60. S 1> ประมาณหกสิบพัน อยู่ประมาณ200บาทเนาะเรามาดูกันเรามาซื้อประมาณ2กิโลอันนี้ไม่ไม่ค้านนะพื่อน อานังมากเลยมาที่นี่มันคนเดือดนะทุกคนเอาก็สาวใจเลยมาโโลประมาณแล้วคนเนาะอุ้ย อยวันนี้จะให้คนนี้แบบดูสิครับซื้อปลาเป็นมาเด็ดเยอะแย,ยะมากเลย <c oughs> มันมาได้ล่เาแล้วแนะต่คนแล้วมันพอใจแล้วมันจะเอากลับไปเอาเอาไปเอาไปโมกกินเนาะเพื่อให้คน,งงงงเ,นเห็นแล้วมึงลพบ้านมึงลพบ้านไทยกวเฮี้ยมึงเบ้าง ลราไปเฮียเบอร์เบียดเบียดดิชูชูสามชิ้นฟันกีบไะไปกับเรานี่เฮาซีนี้ก็ประมาณช่องลายบ้านอะไรนะทุกคนเนาะไปเนาะวันนี้เฮาก็สิบกับบาทล้วเนาะเหมือนเกาโตี่มือนเกาโตมันนี่ก็สิประมาณนี้ทุกคนเนาะผมยังไลายคิปนี้ก็ขอลาไปก่อน